สวัสดีครับเพื่อนๆ มาออกกำลังกายกันครับมา ใส่ใจสุขภาพครับเพื่อนๆ ออกกำลังกายครับ ท่านี้มันจะได้หน้าท้องล่างนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ลองหัดไปทำดูครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย